สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับสาวกชาว Garena Undawn นะครับผมตอนนี้ตัวเกมนะครับแจ้งว่ากำลังจะเปิดภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมคาดว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับอ้างอิงจาก App Store นะครับของ iOS นะครับผม ใครที่รอเกมนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าเตรียมตัวเตรียมเครื่องไว้พร้อมเลยนะครับเพราะว่าตัวเกมเขาเนี่ยกราฟิกโหดสุดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศแล้วก็ map ที่โคตรใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีหลายแผนที่ด้วยนะครับผม ใครมีเพื่อนนะครับชวนเพื่อนไปท่องโลกกว้าง Open World กันได้เลยนะครับผมมีทั้งระบบการสร้างบ้าน Party Guild นะครับแล้วก็โหมด พี วี พี หรือว่าล่าบอสนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับรีบไปลงทะเบียนตัวเกมไว้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดของรางวัลมากมายเลยนะครับผม